ไหนลอง
ก็ตบมือหนึ่งครั้ง
สอน
พอแล้ว แต่เขาไปเติมน้ำก่อนเลย
โอ้ สีพาสเทลนี่ฝุ่น สีฝุ่น สีน้ำมันฝุ่น oil pastel
เจบอกสีชอบ
สีชอล์กเออ
แบบนี้ น้ำจะหกแล้ว
ว้ายเต็มแก้ว
อุ้ยเยอะไป
เลยเหรอ
ต้อง เดี๋ยวนะมาแถวนี้นึงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวพอเจจุบพู่กันปั๊บมันจะ เปียกๆเลย แค่นี้พอไหม นะแค่นี้แค่ขีดนี้พอ
แบบนี้ เสร็จแล้วก็
เจบอกแม่ว่าเห็นไหมเนี่ยเขาเอานี่มาตัด
เสร็จแล้วก็เอามาแบบนี้นะ แล้วก็เอามาวาง แล้วก็ เอาออกแบบนี้ แล้วก็เอา แบบนี้นะ แบบนี้ เดี๋ยวเขาไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะแดดดี้ Bob the Builder ทำอะไรก่อนนะ ทวีสมพร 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 นั่ง เป็นระเบียบ U S T R O J ซู พาม กินโซ อิม มา ซอน ลาโพ พันทา ลาที โล Yes เปิดแล้วนะ น้ำตาล
นิดเดียวใช่ไหมอ๋อ นี่สีอะไรคะ
ส้ม โบ โว ตอนนี้หนูระวัง46ได้แล้ว รู้ไหม เพราะว่าหนู ทำแบบนี้ได้แล้ว เห็นไหมเจ็ดโตแล้ว เจ๊ก็เลยระวังได้ แบบนี้ หรือเปล่าแล้วเราเยิ้ม แต่นี่เมื่อกี้เยิ้มเลย เห็นไหม เขาทำแบบสีนี้เป็น
โอ้โห ใช้สีเยอะมากเลยนะ นี่สีอะไรเนี่ย
บู
อืม
เสร็จแล้วก็ใช้ผู้กันกันเล็ก แล้วก็ เอามาจุ่มน้ำแล้วก็โคนแบบนี้ รู้เปล่าแดดดี้ดู
อืม
ก็ล้าง แล้วก็ มา แบบนี้
อืม
แล้วก็มาแบบนี้ แล้วก็มาแบบนี้
อืม โอ้ล้างเกลี้ยงๆด้วยค่ะ
แล้ว
เออ
ก็มาแบบนี้นะ แล้วก็มาแบบนี้
อืมต้องเขย่าหลายทีเลยครับ
แล้วก็ มาแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แบบนี้นะ แล้วก็มาแบบนี้ แล้วก็แบบนี้
อืมแล้วทำไงต่อ
เสร็จแล้วก็ เอากระดาษใหม่ แล้วก็ คน ว้าว น้ำเป็นดำแล้วแดดดี้ดูน้ำดิ
อืมทำไง ต้องเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
อืมให้ป๊าช่วยมาเปลี่ยนน้ำให้ไหม
W D S V
โอเค
S W D S V S W
รูปอะไรคะ เจวาดรูปอะไรเนี่ย
วลุปัมมา
ฮะ
ตมหาสมุทร
มหาสมุทร
ตมหาสมุทร
อืม
อ้าวเสร็จแล้วเหรอรูปเมื่อกี้เสร็จยัง
ใส่พวกกันใหม่ดีกว่า กันใหญ่
กันใหญ่อะคะ
W
อ๋ออันนี้สีม่วงอันนี้ เจเขาล้างพู่กันสะอาดเลยนะ
น้ำเป็นน้ำแดงเลย
อืม
เป็นปน อันนี้ขนมปัง
อืม
ขนมปังไส้แบมบู ไส้แบบนี้ ไส้นะขนมปัง แบบนี้ทานเนย แล้วก็ ขนมปัง ซ้ำ เค้ก เสร็จแล้วก็
โว้ย นี่ไง
The building just we get
เสร็จยังครับเสร็จยังคะ
ยัง
ยังเหรออ๋อ
Bob the building just we just Bob the building just we just
ต้องล้างใหม่ไหมถาดสีเนี่ย
ขนมปัง แซม บู อันนี้ขนมปังแซมบูจ้า อันนี้
อืม
เนย ขนมปังขนมปัง อันนี้ขนมปัง อันนี้เค้ก รู้ไหมอันนี้เค้ก
อืม
แดง
ต้องเช็ดก่อนไหม ต้องทำความสะอาดก่อนไหม ใส่ลงไปได้เลยอ่ะลูก
เพราะว่ามันสีมันหมดแล้ว
อืม
แยม จะเป็น แยม
โอ้แปลว่าเจใช้สีแดงเยอะเลยสิ สีแดงเลยจะหมดแล้วเนี่ย โอ้เยอะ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 
ไป
ว้า ไม่เป็นไรโอ้ยพอแล้วพอยังคะ
หมดแล้ว
ยังเหลืออีกหน่อยอยู่เลยเก็บไว้ก่อน
แยม นี่แยม แยมนะ อันนี้จะเป็นแยม
อืม
ส่วนนี้เป็นแยมนะ ดูดิอันนี้เป็นแยม
อืม ครบแล้วแล้วทำไงต่อ
ยัง อันนี้เค้กต้องทำหลายอันนะ ว่าเค้กเป็นแบบนี้
อ้าวจะใส่ลงไปแล้วไม่เหรอน่ะ โอ้ ใช้ขนาดไหน
โอ้ต้องเปลี่ยนน้ำก่อนไหมเนี่ย
เดี๋ยวป้าเปลี่ยนน้ำให้ก่อนนะ
เป็นน้ำม่วงเลย
อืม